สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ ท้องฟ้ากะมืดครึ้มค่ะพี่น้อง ครึ้มไปเมิด คาดว่าฝนสิมาอีกแล้วค่ะนี่ สองสาว สาวอุ้มกับแม่ เอามาผูกข้างนอก นั่นรถรถเขาสิมาแล้วเด้อตัง ตังรถเขาสิมาแล้วนั่น อากาศสดใส พุ่น เสียงห้องแล้ว กิดกาดกิดกาดแต่เช้าเลยสาวหน่อย ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนจะมาอีกแล้ว นั่น แม่ก็กรีดกราดคือกัน แม่กับผู้ซ้ำผู้สาวซ้ำหน่อยพุ่นนะคะพี่น้อง กรีดคือกัน แซ่บบ่อีหล่าแซ่บบ่ หืม น้ำมันโลกโลกอยู่ สาวน้อยอุ้มบุญ นอนเว้นบ่มื้อนี้ หืม สินอนเว้นบ่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ็ดหยังล่ะนั่นหึ เฮ็ดหยัง ดุดดินแล้วพี่น้องดุดดินแล้ว มุดดินแล้วมุดดิน ไอ้มวนเอ้ย ผายลมอีก ขอรับก่อนขอรับก่อน ไอ้แล้วไถแล้วดุดแล้วสิดุดดินแล้ว ตังไปใส่น้อตังตัง ตังตังคือบ่มาเล่นในอุ้มน้อ ตังคือบ่มาเล่นในอุ้มน้อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ม่วนหลาย อุ้มเอ้ย ขาสียาวคือหมู่เขาบ่น้อขาคือเหี่ยนแท้ หืม สาวขาเหี่ยน ไอ้ ม่วนติเนาะเพิ่นยามมื้อเช้า อากาศดี บ่หนาวค่ะพี่น้อง อากาศนี่ เย็นสบายสบาย คาดว่าสิมาอีกแล้วค่ะฝน ขี้ฟ้าหลายแห้ง ก็ดีอยู่ค่ะ ฝนมาหญ้าก็สิได้ปรุง ดูบรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะแม่ๆยามมื้อเช้า ชมบรรยากาศช่วงเช้าบ้านอุ้มนะคะ พูดก็เก็บขยะ ส่วนพี่ไปก็กินข้าวเตรียมไปโรงเรียนพูน นั่นก็ สองมี นี่คุณชาย คุณชาย เฮ้ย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  ไปบอไปบอสวัสดีครับคุณชาย งานสองมีหยอกกันอยู่พุ่น ฮะ ไม่ได้นอนติเมื่อคืน ผู้ใดไปกัดโบแม่ขาดฮะ ตัง หูคนบอกัดโบขาดเมิด เพชรติ เพชรติกัดโบขาด อิหยังทอง ยันเขาไปเที่ยว ผู้ใดเป็นคนกัดโบแม่ขาด ตังเต ตังทั้งเพชร พาไปดู ผัก อันนี้ปลูกถั่วค่ะ ว่านกับไรหดน้ำได้สิได้หดน้ำ นี่กำลังลงถั่วล่องหนึ่ง นี่เป็นกอไผ่นะคะ อืมพริกกำลังสิงามพี่น้อง พริกกำลังติดแล้ว เดี๋ยวสิหาปุ๋ยคอกมาใส่อยู่ โอ้ยนอ มึง ผู้ใดเหยียบมุนหมด โอ้ย บักพริกข่อย บักพริกน้อยข่อย เด็กน้อยจัดการ มีแต่ห้อยเด็กน้อย เดี๋ยว เดี๋ยวเสียวหญ้าออกอยู่ค่ะนี่ ลกหญ้า มะเขือก็เริ่มออกดอกแล้ว เขือก็เริ่มออกดอกแล้วค่ะนี่ ออกดอกออก เดี๋ยวก็มีหน่วย บักเขือหน่อยเนาะค่ะ เดี๋ยวพริกก็สิได้ย้ายออกปลูกอีกก่อนค่ะ จักลง หาหมุงปลูกก่อน หอมผักชีลาวนะคะ เอาปุ๋ยใส่พี่น้องเลย ยุบหมด ผักชีลาว ผักชีกิน ผักกวางตุ้ง คงสิบ่ได้ย้ายออกดอกค่ะ มีแต่สิลกกิน อันนั้นผักคะน้า ข้าวโพด กำลังงามพี่น้อง ก็ขอบคุณแม่ๆนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ พาชมบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ